สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาประชาสัมพันธ์กับ Channel ของผมนะครับ ซึ่ง Channel ผมตอนนี้ครับเดินทางมาที่ สิบห้า Subscriber แล้ว เย้ ซึ่งเป้าหมายต่อไปของผมก็คือ ยี่สิบ sub นะครับ สำหรับเหมือนเดิมครับ สำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูใหม่ครับ ผมก็กราบขอร้องนิดนึงครับ กด sub ให้ผมด้วยครับ กดตรงนี้ อ่า แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัพต่อๆไปทุกคนจะได้ทันเม้นแรกกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีใคร <sighs> มาพิมพ์เม้นแรกหรอกครับ แต่ก็บอกไว้นะ โอเคครับสำหรับแค่นี้ผมมาประชาสัมพันธ์แค่นี้ครับ วันนี้ไปชมคลิปกันได้เลยครับ
กูผ่านตังคนเดียวดีกว่า
<laughs> สภาพ วิ่งเข้าไปเลย แค่ปืนพก
โอ้กูตายแล้วแค่ปืนพกนี่แหละบอส
Jesus
ปิ้งแซก โอ้เอฟเคหนึ่ง ระวังซ้ายหลังมึงให้ดีบอสเขากำลังมา หลังมึงกำลังมาบอส หลังมึงบอส เออเพื่อน ไปเก็บปืนโฟบอสใช่ตัวนี้แหละฆ่ากู กูนะไม่มากันกูเหรอ แม่งยังมาไม่อยู่เลยที่นี่
Jesus
โคตรแม่นเลย
ตายแล้ว
ข้างนอกโดนเราเราจะไปเก็บระเบิดซะเพื่อนมันตายแล้ว เออ ขวาขวาขวา ขวาเออ ในนั้นแหละมึงเฝ้าปืนอยู่
แบบนะ
มึงเฝ้าระเบิดอยู่ผู้ผิด นั่นแหละ เล่นไม่ได้ก็ยังจะไปเล่นอยู่ ดูขวาให้เฮียหน่อยน้อง มาบอสหลังมาบอส รอระวังออกไปออกไปงั้นมึงตายนะ ไอ้เหี้ยมาบอส
ไอ้สัตว์
เดินไปตายเนี่ย ถ้าไม่ระวังดีๆอยู่ประตูนะ มั่นใจอ่ะเขารู้เหลี่ยมมาเดินมาอัดแบบ
ช่างมัน
แค่ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้เสียเลยเนี่ย มา ยังเลวจะดักกินมา ระเบิดแตกไม่ว่าดักกินไว้ก่อนนะ
<laughs> เอเออืม nice
เรียกมาแล้วเร็วจังวะ กูวิ่งก่อนแป๊บนึง มา เพื่อนข้างแล้ว แต่ระเบิดมันตกคืออะไร
เออ
กูจะไปเก็บยังไง ไปดิใครเดี๋ยวคุณกู
ชุบชุบ ชุบชุบ
เฮ้ยจะเก็บเป็นคนไม่เก็บวะ เดี๋ยวนี้ โอ้โหไม่ตายสัตว์
อ่ะอยู่โน่นนะ
เหลือเดียวเองเออเก็บดิใครถือปืนกลน่ะ
เอาเสียบัง
เออนั่นแหละ มาเออวางดิตัวเดียวอ่ะ
ชุบ
วางเลยไป ต้อง วาง
no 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 สามร้อยสามร้อยกูลบลบไอ้เหี้ย
ไม่ทันหรอนะ
เก็บไปแล้ว
ไม่เฮียยิงไม่ทัน เล็งหัวอยู่เมื่อกี้ เรียกลีลาจัดจัดเอาตายหมดละเครื่องบางมันระมัดระวังหลังด้วยน้อง
โหระเบิดตกโน่น ไง
มาข้างบนแล้วบอส จะตกลงไปบักลงล่างเนี่ยบอส เจ๊เพื่อนคิวได้ปะ กดขวา
โอเค โอ้ยสัตว์โดนหัวแต่เลือดเหลือห้า ปีสุด
แกตกลงเก็บกูสะอื้นเลย
อ่าฮะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ลบกูจะวาง
ใช่ อยู่นี่ อยู่นี่เนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ยฝั่งบ้านเขาเลย
อ่าฮะ รออยู่
พวกเคียนี่ วิ่งชิงช้าสวัสดกันไม่อยู่มันขึ้นไปข้างบนวะ มันอยู่บนเอว
ไประบาย
รีบเกินมันลงมาแล้ว นั่นแหละ
ลงมาก็เฮียละ
ไปนัดด้วย
หัว
ของทางไม่มีใจ รับไม่ได้ รับบ่ได้รับบ่ได้
ระเบิดอยู่กับใครฟะ
ไม่รู้ไม่รู้กูแล้วกัน
เข้ามาวางสิ
ไอ้เหี้ยหลังมาจุดบ้านเราเลย
เฮ้ย Jesus
อู้ อืมบี อย่าเดินไปนั่นมันไม่ใช่ที่เพราะกูตายตรงนั้น
อ่าฮะ
ตายแล้ว จะได้กู อะไรก็ เดินกล้าเดินกล้า เดินกล้า
โอเค อือฮะ
มีตัวบอสก็ตายแล้ว
เฮ้ย เกือบแล้วกู
ยังรอดเหรอ ไม่มีตัวนะเลือดเหลือน้อยอ่ะ
รอดดิ
แต่ปืนปืนกากว่าปืนกากปืนสนิมมืออ่ะ เออตรงนั้นอ่ะปืนสนิมมือระวังนะ ตรงไปบีอ่ะปืนสนิมแต่แนะนำออกไปนี่ปุ๊บแล้วระวังซ้ายไปก่อน เปิดประตูเสียงดังระวังมีสไนยิงตายนะ เดี๋ยวเพื่อนมึงตายแล้วเดี๋ยวไปนะบอสซ้ายซ้ายบอสซ้าย เออ ตรงหัว หัวมาตั้งแต่ตรงนี้อ่ะ ไปไปเอาไปเอาไปเอาไปเลยเอาไประวังบีนะเดินมั่วนะเดี๋ยวโดน เอา
Pop the fail โดนไปดิไอ้หนุ่ม
เจ็บ
หนุ่มน้อย อืมระเบิดไม่อยู่กับกูนี่หว่า
ไม่มีตัวนึง แต่นี้ไม่มีหรอก
ไม่น่า
ไม่น่าทุกคนไม่น่าว่ามีตัวนึงเนี่ย
อย่าแย่งกันยิงสิ ระเบิดกับใครวะ
มียังกันยิงอยู่
เข้ามาไม่ได้อะ
ในตัวข้างนอกอ่ะ ใช่มันไม่ยอมเข้ามา ต้องซ้ายขวาบอลกูลองวิ่งไป โดนตกเหรอ
เออถูก
ตาย
ยัง
ตรงทางได้เรื่องกูเหลือห้าสิบ คุ้มกว่าคุ้มกว่าเรื่องเหลือห้าสิบคุ้มกว่าเหี้ยแต่
ได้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 ระเบิดได้ระเบิด
ข้างในสวยดีขอแล้วกันนะเข้าเอเลยวางเลยวางเลยเราเราวิ่งเลยไม่ได้ถือมีดเลยหมดเวลาก่อนเฮ้ย
โอ้ยสัตว์เยอะ มันจะมาก่อนเด โอ้ปลดล็อกอะไรเนี่ยระเบิดลอยข้าง
เกิน
ไม่รู้อ่ะมันเป็นรูประเบิดแล้วมีเลขหนึ่งร้อยอ่ะ
กลางเขาเลย
<laughs>
ไม่ต้องมีตัวเรามีตัวมาช่วยกูทีช่วยกูทีเอาเล็งไว้ให้กูก่อนเล็งไว้กูก่อนเล็งไว้กูก่อนเป็นไงสัตว์ตัวมาเองด้วย
อ้าวที่สุด
ชิบะเล็งอยู่ก่อนเดี๋ยวแต้มตรงนี้นะ แล้วตรงกลางไงตรงไอ้จอห์นวิกนี่ก็มีลูกซองด้วยเออมันยิงเพื่อนอยู่นะ
อ่าฮะ
เออจอห์นวิกมันยิงอยู่นะ โอ้ลูกซองอัดตัวพวกมึงระวังนะออกไปนอกก็ยังมีตัวนะ
ไหวไหว
ตายตายสไนเขาแล้วเพื่อน เก็บสไนเก็บสไนมันนับ
ตาย
เฮ้ยเอ้ย
ตายสอง
เอยูจี
โอ้โหสไน
ไอ้เหี้ยสไน
<laughs> หลังแตก
เล่นเหลือสิบไม่ใช่หลังอ่ะหน้าเลยเล่นเหลือสิบ
เหรอ บาย
ยิงไม่ตาย ยิงสี่นัดเลือดเหลือสิบยิงเก้าเก้าสิบ ทันทัน อ๋อบัตตายอีกนะอ๋อโอ้สองตัวเนี่ยบอสสองตัว
โอ้โห
เอ ยู จี กับสไนบอส
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเข้าไปดูก็ได้นะ ไม่เข้าไปดูอ่ะ เดี๋ยวไม่เชื่อกูว่าเป็นเอ
ไปก็ตายดิ
ยู จี กับสไน แต่ถ้ามึงตรงไปตรงนี้มันก็มีสไนเหมือนกันแค่นั้นแหละแค่นัดเดียวว่า
อ่าฮะ
เลื่อนเหลือผมเลื่อนเหลือมันเจ็ดสิบสี่วัด เดี๋ยวเลื่อนลดละ สองอ่ะเออเข้าไปข้างใน ไม่ไปกับเพื่อนไม่ไม่ต้องเข้าไปข้างในไม่ต้องเข้าไปข้างในเออไปไปไปเพื่อนมันเคลียร์มาแล้วไปเลยไปเลย เพราะข้างในมันตายแล้ว
ไปไหนเดี๋ยววะอืม
ไปนู่นไปนู่นเออไปนู่น
<laughs> ฮ่าจี้สัตว์บาย
ไม่ได้ด้วย เดินบอเดินบอ นี่มีเซอร์ไพรส์อยู่ถ้ากูเดาไม่ผิด เป็นไงเล็งรอแล้วอยู่ในบีอยู่ในบีอยู่ทางไปบีเอออยู่ทางไปบีเลย เดินซ้ายสุดเลย แล้วหลังมันกำลังมาบอส
เสียง
อยู่เลยอยู่เลย ไปไป อยู่ซ้ายสุดเลยบอส ซ้ายสุดตรงกูตายบ่อยๆเลย น่าควรออกเนี่ยก็แหละ โอ้วัด
โอ้ยสัตว์ไม่โดนหัว
ดูเชี่ยนี่ ระวังวัดเยอะนะ
อ่าฮะ มาละ เสียง เฮ้ย เสียงว่าง
เลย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 หลังมึงว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยกระสุนหมด กูตาย
เจนเจน ไอ้นี่ยังจะเล็งข้างบนอยู่โคตรควายเลย ไปเลยว่าไปเลยตายเลยอะ
เออ โอ้โห เกือบตาย บาย
ใส่เบกกิ้งโซดา ไม่ยากตรงไหน เท้าเขี่ยให้ดูเลยเอาเป็นรูปดาวอังคารเลยไม่เอารูปดาวธรรมดา บอด
กูได้ยินเสียงเปิดประตูไอสัตว์ระเบิดตก
ตรงนี้มั้ง What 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 oh
ไม่ตาย
Let's go bro.
เฮ้ยโหยได้ บาด
พ่อก่อนไม่ต้องไป หลังมึงมาเนี่ย เอาเก็บปืนไว้ก็ได้นะ เอเคอยู่ซ้ายมือมาแล้วมาแล้วหลังมาแล้วหลังมาแล้ว หลังมาแล้วจุดบ้านเราแหละ ประตูใหญ่แหละ
อ่าฮะ
ประตูใหญ่มาแล้วเนี่ยไอ้อะไรก็ชาร์จพร้อมกันต้องเก็บประตูใหญ่ก่อนเลือดเหลือน้อยว่าออกไปชาร์จเลย เอามาเอามาอะไรมา หลังมามาแล้วมาแล้วมา เรื่องมันมาประตูใหญ่หมดเลยวะ วิ่งเสียงดังนี้ โอ้ขาววะล่ะซุป นี่แฟนเนี่ยก็เราก็เนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยถ้ากูมีโมโตทอปในสัตว์ย่างย่างสดเลย มันลงบีไปแล้ว
กูเคลียร์สไนนี้ก่อนจะตายแล้ว โอ้ยเฮียเอ้ยไม่ใช่สไนสลับกันมา
อ่าฮะ
คุณยิงสไนจะตายแล้วเมื่อกี้เลือดแตกเลยเย้ย ต้องจะวาง กูกำลังวางอยู่ สวยสวยแล้วตัวเดียวเจ็บมันซักได้ไงกำลังวางอ่ะ ยิงเลยวะข้างล่างวะ เลือดกูแถมมึงมาเลย กู
สภาพ
ยิงเดียวแตก
เฮ้ยไอสัตว์กูยังไม่ได้ตั้งตัวเลยไอ้เหี้ย
สไนกูตก
ไม่ได้เล่น
ยิงตัวเดียวเลย มันมาหลังไงเย้ มาถึงมองกันมามึง นั่นแหละไม่ใช่ไหนอ๋อเดี๋ยวตัวไหนวะ กล้าตาตายก็เปรียววะ
นี่ นี่ไง เอาไม่ได้โยนโมโตทอปอ่ะเอ้ยโคสันอ้อมหลัง
โอ้
Go back go back go back go back
อี
ตายไหมนะ
ไม่ตาย
รอด้วยเออกูรู้ไอ้สัตว์
เหี้ยข้างนอกสองบอส
ช่างมัน ดีกูรุดแล้ว
ตอบบอส
อยู่ไหน กำลังไป
ข้างนอก
เฮ้ยเสียง
ตรงมึงวะ
อ่าฮะรออยู่รออยู่ สไนวะ
เล็งแต่ไกลเลยนะไอ้สัตว์ เดี๋ยวรอดเดี๋ยวรอด หนึ่งนัดหนึ่งศพเลยหนึ่งนัดหนึ่งศพเลยเย็นตรงนี้
โอ้ย
เวน
เป้ง
เวนเจ็บ
หายไป
ที่นี่
เฮ้ย
อีกแล้วอ่ะ
โอ้มันจะตายแล้ว
ตรงนี้เล่นไม่ได้ขอโทษทีที่นี่ดีกว่า
อือฮึ
ตรงนี้ไม่มีอะไรก็เพื่อนกัน เออเออตายตัวหนึ่ง
ครับตัวสุดท้าย ยัง
ตายไม่ใช่น้อง นักฆ่าสี่ศพ ใครมัน